ห้าสี่สามสองอ่ะวันนี้ได้เริ่มบวงสรวงครับพี่เด็กขาซีรีส์เรื่อง
สเมิร์ฟสเมิร์ฟ
ฮะ
นี้ค่ะ OMG Vampire ครับ
ครับ วันนี้ก็ได้ฤกษ์บวงสรวงเนาะเป็นฤกษ์ดี
อืม
สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะครับ ก็บวงสรวงซีรีส์ OMG VAMPIRE แวมไพร์ไวน์แดงนะจ๊ะ
อืมเรื่องราวของซีรีส์เรื่องนี้เป็นยังไงครับพี่
<laughs> จริงๆ เรื่องราวซีรีส์เป็นแก๊งแวมไพร์วัยรุ่นนะฮะที่ หนีจากเมืองแวมไพร์ลงมาเมืองมนุษย์ เพราะว่ารู้สึกว่าการอยู่เมืองแวมไพร์มันมันมันกฎเกณฑ์มันเยอะเกินไปอยากใช้ชีวิตอิสระ ก็เลยรวมตัวกันแล้วก็หนีมาที่เมืองมนุษย์ทำให้ได้เจอกับเรื่องราวมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นความรักมิตรภาพต่างๆนะจะได้ดูในเรื่องนี้กันครับ
ทำไมถึงหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาทำครับพี่เอกครับ
เรารู้สึกว่าเอ่อซีรีส์วายมันควรจะมีความแปลกใหม่บ้างอะฮะแล้วประเด็นของแวมไพร์ก็ยังไม่ค่อยมีใครทำกันเยอะ
อืม
ก็เลยหยิบประเด็นเป็นแวมไพร์แล้วก็ซีรีส์วายมาบวกกันนะครับใช่
เป็นครั้งแรกของการร่วมงานของ Workpoint ด้วยกับซีรีส์วายครับเป็นไงบ้างครับพี่
ใช่ ก็ตื่นเต้นนะได้ร่วมงานกับ Workpoint อ่าเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกที่กำกับให้ Workpoint ก่อนหน้านี้ก็มีเขียนบทให้บ้างนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นเรื่องแรกที่เขียนบทแล้วก็กำกับให้กับทาง Workpoint ก็ตื่นเต้นได้ร่วมงานกับน้องๆใหม่ๆด้วย <laughs> ยังไม่เคยร่วมงานกันเหมือนกัน
ฝากตัวด้วยครับ
เลือกยากไหมคะสำหรับนักแสดงเซตนี้
ก็ยากเหมือนกันค่ะวันนั้นมาก็มามา cast น้องๆ ก็รู้สึกแบบเอ๊ะจะเลือกใครดีอะไรเงี้ย สุดท้ายก็ได้ออกมาเป็นทั้งหมดนี้
อ่า นักแสดงบ้างค่ะคู่หลักของเราหลงลีครับเป็นไงบ้างครับเรื่องนี้เรา
<laughs>
ครับช่วงนี้ก็ นี่แหละครับก็มีซีรีส์ที่กำลังจะถ่ายกับแฟรงค์นี่แหละครับก็แวมไพร์ไวน์แดงนี่แหละครับผม
อืม
อืม
ก็ยังดีใจครับที่เรายังได้มีโอกาสร่วมงานด้วยกันครับ
อืม
แล้วก็หวังว่าแฟนคลับจะได้เห็นมิติใหม่ของหลงและแฟรงค์ในเรื่องนี้ แล้วก็การพัฒนา
อืม
ขึ้นในเรื่องนี้ด้วยครับ
รับบทเป็นใครอะไรยังไงครับ
ครับผมเอ่อในเรื่องแวมไพร์ไวน์แดงนะครับหลงรับบทเป็นแพทริกครับผมเป็นเจ้าของบาร์ลับครับผม
อืมอ่าแฟรงค์ครับเป็นไงครับเรื่องนี้รับบท
อืม ครับผมอ่าสำหรับผมเองนะครับผมรับบทเป็นภูมิกับเพียวครับส่วนตัวภูมิเนี่ยภูมิจะเป็นแวมไพร์แวมไพร์ก็จะมีแก๊งแวมไพร์
อืม
หลายๆคนที่อยู่ตรงนี้ด้วยครับ ส่วนเพียวเนี่ยเพียวเป็นมนุษย์ที่ อกหัก คือถ้าพูดมันจะ spoil ได้ไหมครับ
ก็
คิดไงค่ะแค่ไป
มันก็จะเหมือน spoil นิดนึงนะ
ใช่ ถ้าถ้า
<laughs> ต้องให้เราดูใช่แต่รับเป็นสองบทอย่างเงี้ย
ถ้าพูดถ้าพูดเนี่ยอ่ามันจะ spoil เยอะเกินไปนะครับ เอาแค่ใจง่ายๆก็คือผมเนี่ยรับเป็นสองบทสอง
<laughs>
อืม
character ครับผมก็มีเพียวกับภูมิครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม
อืมการร่วมงานครั้งนี้กับหลงลีเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ยก็สบายสบายครับเพราะว่าอยู่ด้วยกันมานานแล้วก็
อืม
ดีกว่าแล้วก็รู้สึกสนิทกันมากขึ้นครับก็
อืม
อ่าหวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้เห็นสิ่งใหม่ๆที่คู่เราเนี่ยยังไม่ได้เปิดเผยหรือว่ายังไม่ได้เห็นกับคู่ของเราครับ
อืมหลงลีฮะยากไหมคะครั้งนี้กับการร่วมงานกับแฟรงค์อีกครั้งหนึ่งรวมถึงอ่านักแสดงแบบใหม่ๆด้วย
ใช่ครับ
เอ่อถ้าสลับลงกับแฟรงค์รู้สึกว่ามันไม่ยากครับเพราะว่าเราก็พอรู้แนวทางกันมาบ้างแล้ว
อืม
แต่กับคนอื่นๆก็ยังต้องจูนเข้าหากัน แต่ค่อนข้างสนิทกันไวมาก
ใช่ใช่
กับแก๊งนี้ครับผมรู้สึก happy ที่ได้เจอเพื่อนใหม่ๆที่เปิดใจรับหลงด้วย
อ่าด้านโน้นโบนัสฮะรับบทเป็นใครอะไรยังไงเรื่องนี้
อ่าเรื่องนี้รับบทเป็นหมวดนิกกี้ครับผมเป็นตำรวจแวมไพร์ครับ ใช่ก็มีความแตกต่างจากซีรีส์วายที่เคยเล่นมาพอสมควรเลยครับผม ใช่ก็ต้องมาเวิร์กช็อปกันพอสมควรเลยเพื่อที่จะหา character ว่าจะทำยังไงให้ให้ดู แตกต่างจากบทบาทที่เคยได้รับมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะหนุ่มมาสเตอร์ค่ะ รับบทเป็นอะไรยังไงเดี๋ยวขยับมา
ก็เรื่องนี้รับบทเป็นเอ่อ ผู้กองโจนะครับรับบทเป็นผู้กองโจก็เป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงานกับทุกๆคนด้วยนะฮะแล้วก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ได้ร่วมงานกับโบนัสด้วย ก็รู้สึกว่า ทีมงานแล้วก็นักแสดงทุกคนน่ารักมากครับแล้วก็รู้สึกว่าเราเข้ากันได้ดี
เนี่ย
ครับ
เป็นผู้กองต้องเท่เบอร์นี้เหรอ
ครับตอนแรกตอนแรกผมตลกกว่านี้ครับ แต่ว่าผู้ผู้กำกับบีฟครับบอกว่า คุณเป็นผู้กองคุณก็ต้องแบบว่ามีทรงนิดนึงครับผมผมก็เลยต้องเก็บทรงหน่อยครับ
แล้วนี่เป็นทรงไหนครับ
เออเป็นทรงนี้แหละ
อ่ะเราเราเราครับเป็นยังไงบ้างครับเรื่องนี้
เอ่อม่อนนะครับรับบทเป็นมิกครับ ก็เคยร่วมงานกับหลงลีกับแฟรงค์มาแล้วครับ แล้วก็เพื่อนคนอื่นก็สนิทกันไปครับ ก็ตัวละครของผมก็เป็นสายปั่นนะฮะผมไปทุกเรื่องเรื่องไหนก็จะเป็นแบบสาย character โบ๊ะบะอยากถามปุ๊บตอบปั๊บถามปั๊บตอบปุ๊บมันต้องมีแน่นอนในแวมไพร์ครับผมให้เราติดตามในเรื่องครับ
ครั้งนี้มันต้องปั่นแรงกว่าปกติไหมจะต้อง
ผมว่าน่าจะปั่นละเอียดฮะคือได้ปั่นแบบกดเบอร์สามแล้วปั่นปาดปาดปาดไปต่อเลยฮะ
มาฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้บ้างค่ะ
อ๋อ
อ่ะเราเป็นยังไงบ้างเรื่องนี้
กันก็รับบทเป็นรันครับผมเป็นเพื่อนแก๊งเดียวกับพี่แฟงครับภูมิ
ครับ
เป็นเพื่อนที่แบบคอย support กันหาเรื่องให้วุ่นวายกันในทั้ง โลกของแวมไพร์แล้วก็
โลกมนุษย์ด้วย
โลกมนุษย์ด้วย
ครับ
เรารับบทเป็นสองบทบอกเขาไปสิลืมอีกบทหนึ่งหรือเปล่าเนี่ย
ก็กลัว spoil ไงเอาถ้าพูดคำศัพท์พูดแบบนี้ก็ได้ครับ
เป็นเรื่องแรกด้วยมันกดดันขนาดไหนฮะอาจารย์
โอ้กดดันสุดๆเลยครับ เพราะว่าไม่มีประสบการณ์ในด้านของการ part การแสดงปกติก็จะไปในทางของศิลปินนี่ก็ถือว่าเป็นโอกาสใหม่ก็ขอขอขอบคุณพี่พเดชด้วยนะครับที่ให้โอกาสครั้งนี้ ก็ถือว่าเป็นอีก mission หนึ่งที่ก็ได้พัฒนาตัวเองไปในอีกด้านหนึ่งครับ
เดวิดครับเป็นไงบ้าง
ครับก็ของเดวิดในเรื่องนี้ได้เล่นมาเป็นเซนครับผม ก็ใน character ของบทก็จะเป็นแบบ feel กวนๆเป็นแบบ feel เพื่อนในแก๊งนะครับแบบที่ว่าแบบเป็นตัวปั่นในแก๊งอีกคนหนึ่งใช่ครับ
ปั่นสู้กับฝั่งโน้นได้ไหม
คงไม่สู้ฝั่งนั้นแล้วเบอร์สามวิ่งแค่เบอร์สองพอ
ต้องเพิ่มอีกสักเบอร์นึง
เฮ้ยเหมือนเหมือนพี่มอนก็รับรับเป็นสองบทไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ
ใช่แต่ชื่อเดียวกัน
เล่นเป็นมิกแล้วก็อีกโลกนึงก็เล่นเป็นมิกเหมือนกัน
เล่นเป็น
อะไรวะ
อ่ะอีกหนึ่งหนุ่มอีกหนึ่งหนุ่มด้านนี้ครับ
อ่าหนึ่งหนุ่ม
สวัสดีครับ ผมบิ๊กนะครับ เล่นเป็นฝาแฝดนรกครับ
อ่ะเดี๋ยวมาเถอะ
เป็นคิวคิน เป็นตัววุ่นวายก็เป็นมารหัวใจให้สองคนนี้ครับก็
อ่า
จะไม่ให้เขาอยู่กันอย่างสงบราบรื่นง่ายๆ
อืม
จะมาเป็นตัวขั้นกลาง
ถ้าไม่มีเขาเรื่องราวก็ไม่เกิด
อ่า
เหมือนเป็นตัวปัญหา
คุณคือมารประจำของคู่นี้
ใช่ผม
ไม่ใช่เราเราเป็นตัวสร้างเรื่อง
เออตัวสร้างเรื่องอ่า
ใช่เราเป็นตัวสร้างเรื่อง
อืมมีสร้างหลายเรื่องไหมครับ
ต้องติดตามครับ
เออ
เยอะแน่นอนแล้วก็รับรองว่าเรื่องนี้สนุกมากครับ อยากให้ลองเปิดใจลองดูแนวใหม่ของซีรีส์วายนะครับ ที่เป็นแวมไพร์
อ่าอ่ะสาวคนเดียวของเราค่ะเชิญค่ะคุณ
มาค่ะตรงกลางเลยโลกสาวเดียวหนึ่งเดียวในเรื่อง
เชิญเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เดียนะคะ ก็รับบทเป็นลลินกับโจลี่ค่ะ ก็จะเป็นหญิงแกร่งนะคะ ในหมู่พี่ๆเอ่อแวมไพร์เหมือนกัน แล้วก็จะเป็นแก๊งแวมไพร์ร่วมกับแฟรงค์ด้วยนะคะ ใช่ อันนี้ก็เป็นผลงานการแสดงเรื่องแรกค่ะ แล้วก็มาเจอพี่ๆหน้าใหม่หมดเลยเหมือนถึงหนูเนี่ยหน้าใหม่ ส่วนพี่ๆเนี่ยหน้าใหม่สำหรับหนู ใช่ค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ให้โอกาสด้วยค่ะ แล้วก็เอ่อจะพัฒนาศักยภาพเรื่องการแสดงมากขึ้นด้วยค่ะ
หนึ่งเดียวในหนุ่มในท่ามกลางหนุ่มๆโดนรับน้องไหมครับคุณ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เออไม่ค่อยเท่าไหร่อะค่ะ ส่วนใหญ่พี่ๆเขาเห็นว่าหนูค่อนข้างกลัวอยู่แล้ว
เออ เออ
กลัวไปก่อนอยู่แล้วใช่ค่ะ
เออหรือว่าเรามีประสบการณ์มีภูมิต้านทานที่ดีไม่สามารถที่มีหนุ่มคนไหนแกล้งได้
อ๋อ ตอนนี้ยังไม่มีอะค่ะ อาอาจจะยังไม่ถึงขั้นแกล้ง
เออ
แต่ว่าอนาคตไม่แน่ค่ะ
เออ เตรียมรับมือเนาะ
ค่ะ
อ่าโอเคครับพี่เบเดตครับอ่าด้วยความที่มันเป็นซีรีส์วายเนาะแฟนๆก็จะคาดหวังในเรื่องของลายเส้นของอ่าฉาก
เออ
เอ็น ซี ต่างๆมันจะมีความแปลกใหม่หรือมันจะมีแหวกจากซีรีส์วายเรื่องอื่นไงบ้างพี่
จริงๆ เอ่อแหวกจากเรื่องอื่นไหมใน love scene ก็ต้องอันอันนี้ต้องรอดูนะแต่รับรองว่าแบบ แต่ละคู่ที่คู่กันเนี่ย
อืม
รับรองว่า เอ็น ซี นี่มีให้ทุกคนดูอย่างแน่นอนแล้วก็ เรียกว่าได้ลุ้นอย่างแน่นอนนะอ่าสำหรับคู่นี้ก็อาจจะแบบว่าน้องๆในอาจจะเคย love scene แบบว่ารุนแรงกันมาแล้วเนาะแต่
ไม่เคย
อืมแต่เรื่องเนี้ยเดี๋ยวจะได้รู้ว่ามัน love scene จะไปในแนวไหน
ครับ
อ่า
<laughs> ได้
มาถึงพริกถึงขิงเลยไหมพี่
โอ้เรียกว่ากวาดโต๊ะกันเลยดีกว่าเฮ้
อ่
เฮ้ย
ย
า
spoil ทำไม
ไม่มี
ไม่เอา
ด้วยความที่เป็นอ่าเรียกว่าถ้าเป็นไวน์แดงน่าจะเป็นไวน์แดงที่แบบว่าดีกรีเข้มที่สุดใช่ไหม
ดีกรีเข้มสุดเข้มปัดเลย
เออ
หมักประมาณสองร้อยกว่าปีฮะ
เรียกว่า อ่าใช่หมักหมักมานานในแต่ละคู่นะแต่ละคู่
เออ อ่า
อ่า
ได้ปลดปล่อยในเรื่องนี้แน่นอน
<laughs> ใช่ในแต่ละคู่รับรองว่าจะต้องถูกใจแบบว่าแฟนๆซีรีส์วายแน่นอน
อืม
love scene ของแต่ละคู่เนาะ
เอ อ คาดหวังกับกระแสตอบรับยังไงบ้างพี่
จริงๆก็ถามว่าคาดหวังคาดหวังอยู่แล้วเนาะพวกเราทำงานก็อยากจะให้ทุกคนดูแล้วแล้วแล้วปล่อยใจปล่อยจอยสนุกไปกับมันอะไรอย่างเงี้ยเออเราเรารู้สึกว่าเราเราทำซีรีส์เรื่องนี้คืออยากให้มันเครียดอยู่แล้วอะเนาะเราก็อยากให้ดูซีรีส์เราแล้วรู้สึกผ่อนคลายสนุกสนานไปกับซีรีส์ของเราอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
อืมดูแล้วไม่เครียดใช่เพราะของเราเป็นแบบว่า
เออ
โรแมนติก comedy แฟนตาซีด
แฟนตาซีหน่อย
อืม
ครับ
ราม่านิดๆขมหน่อยๆเอง นอกนั้นก็จะเป็นแบบว่าเออโรแมนติกแล้วเออเนาะ
อ่า ครับ
นักแสดงหลายคนก็ได้อ่านบทไป พอสมควรแล้วหน้างานมันจะมีอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์ให้กับนักแสดงไหมครับพี่ประเดช
หัวเราะแบบนี้
เออ แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
จริงๆดูดูดูความประพฤติตั้งแต่เวิร์กช็อปแล้วว่าใครจะเจออะไรหน้างานเดี๋ยวรู้กัน
อืม
อ่า
เออตอนนี้เวิร์กช็อปแล้วเป็นยังไงบ้างพี่
เวิร์กช็อปก็ถือว่าน้องๆโอเคเลย ดีดีดีกว่าที่เราคิดไว้ ในการเวิร์กช็อปครั้งแรกเราจะดู พื้นฐานของแต่ละคนก่อน น้องๆแต่ละคนเนี่ยที่ที่เป็นเด็กใหม่เนี่ยรู้สึกว่าเออดีกว่าที่เราคาดไว้เยอะเลยค่ะใช่ ในการแสดง
เตรียมเปิดกล้องเมื่อไหร่ยังไงครับพี่
เปิดกล้องเดือนหน้านะคะเดือนหน้าแล้วอ่าฝากติดตามกันด้วย
เออ
ฝากให้กำลังใจเนาะเดือนหน้าแล้วธันวาคมเราเปิดกล้องกันค่ะ
ครับผม
สุดท้ายขอตัวแทนในการฝากหลงเลและเข้าแฟงแล้วกันเนาะเหมือน
ฝาก
ครับ
ได้ครับ
คู่หลักของเราติดตามปีหน้าเนาะได้รับชมกันแน่นอนทางช่องพอยี่สิบฝากเลยครับ
ครับ
ครับผม
ฝากได้เลยครับ
ไป
ครับ
ไปฝากคู่กัน
โอเคมา
อ้าว
เราสองคนก็ฝากด้วยนะครับผม OMG VAMPIRE แวมไพร์ไวน์แดงนะครับผมได้ชมกันแน่นอนครับ กลางปีหน้าครับผม
ครับผมทางช่อง
ทางช่อง
Workpoint ยี่สิบสามนะครับผม
ครับผมฝากพวกเราด้วยนะครับพวกเราเต็มที่กันทุกคนแน่นอนครับทุกบทบาท
ได้ดูกันแน่นอนครับ ครับ
ทุกคนจะได้เห็นมิติใหม่ๆของหลงและแฟนแล้วก็นักแสดงอีกหลายๆคนด้วยครับ ฝากด้วยนะครับ
ใช่ครับ
เจอกันทางช่อง Workpoint ยี่สิบสามครับ
โอเค โอเคครับขอบคุณคร
ๆครั
ขอบคุณครั
ับ
บ
บ
อินเสิร์ตนะคะ